เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพร นาจอมทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่18ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาถ่ายคลิปโน้มน้าวใจเรื่องสิทธิของบุคคลค่ะ เรื่องสิทธิของบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นต่อการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันค่ะ ทุกคนมีสิทธิในการมีชีวิตที่ดีและมีคุณภาพ โดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติหรือแบ่งแยกเพราะสีผิว เพศ อายุ ศาสนา หรือสถานะทางสังคมค่ะ สิทธิของบุคคลรวมถึงสิทธิในการแสดงความคิดเห็น สิทธิในการเข้าร่วมการเมือง สิทธิในการศึกษา สิทธิในการทำงาน และสิทธิในการมีคุณภาพที่ดีค่ะ การเคารพและปกป้องสิทธิของบุคคลเป็นความรับผิดชอบของทุกคนไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล องค์กร หรือบุคคลทั่วไป เราสามารถช่วยกันสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเท่าเทียมกันโดยการเคารพและปกป้องสิทธิของบุคคล ส่งเสริมความเท่าเทียมและความยุติธรรม สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการเข้าร่วมของทุกคนในการตัดสินใจและกำหนดอนาคตของสังคม เราสามารถสร้างอนาคตที่ดีได้กว่าและยุติธรรมกว่าสำหรับทุกคนได้ ขอบคุณค่ะ